นี่สาย healthy สาย clean จ๋า อยากจะหาเมนูสุขภาพแบบสะดวก ทันใจ ไม่เวินเวอเชิญทางนี้เลยฮะ เข็นรถตามมาทางนี้เลย นี่ตรงเข้ามา สังเกตง่ายๆ ถาดเขาสีเขียวอ่อน สะท้อนถึงสุขภาพสีเขียว และอุ๊ย แต่ละเมนูทำไมชื่อยาวๆ เมนูแรก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ผสมข้าวหอมมะลิ ฟักทอง ผัดไข่ อกไก่ โอ้ยชื่อยาวจริง เขามีกากใยจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ บวกด้วยฟักทองที่อุดมด้วยวิตามิน A และสารเบต้าแคโรทีน ช่วยต้านความชราฮะ เมนูต่อมา ข้าวหอมมันปูกระเพราอกไก่ อันนี้ก็ได้โปรตีนแบบจุกๆ จากอกไก่เนื้อนุ่ม และผัดกระเพรารสกลมกล่อมทานคู่ข้าวหอมมันปู ไม่ขัดสี มีสารอาหารครบครันทีเดียว ตามมาด้วย ข้าวหอมมันปูอกไก่ย่างจิ้มแจ่ว เมนูแคลต่ำจากเนื้ออกไก่ย่าง กินคู่น้ำจิ้มแจ่วสูตรแซ่บซีดถึงเครื่อง แต่ที่ถูกปากเจ๊สุดๆเลยต้องนี่เลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลาบอกไก่ ที่เปรี้ยว หวานเค็ม เผ็ด ครบรส หอมกลิ่นข้าวคั่วขึ้นจมูก กินคู่ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีประโยชน์สุดๆ ซึ่งแต่ละอย่างเขาจะเสริมใยอาหารด้วยผักลวกจำพวกฟักทอง แครอทและบรอกโคลีที่สำคัญไม่มีการใส่ผงชูรส และวัตถุกันเสียทุกเมนูเลยจ้าทุกคน สนใจก็เข้าไปหาเอาเอง ที่ไหนก็คงไม่ต้องบอกนะคะ เมนูถาดเขียวเอาใจสาย healthy จาก CPRAM